อันนี้ก็เริ่มพิธีนะครับ การไหว้ อู่ของฮิโน่ฟาร์มแอร์นะครับ วันที่เท่าไหร่นะเพื่อน
วันที่ 7 เดือน 1 2566
ไหว้
ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง อู่ฟาร์ม
ให้
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
โอเคครับ นี่ก็เริ่มพิธีนะครับนี่ก็ หัวหน้าอู่นะครับ หัวหน้าอู่ก็เริ่มทำการ จุดธูปจุดเทียนนะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อน ฮิโน่ฟาร์มแอร์นะครับ ก็เริ่มที่8 โมงนะครับ8 นาฬิกา พนักงานก็พร้อมทุกคนแล้วนะครับนี่ครับ มาเข้าแถวเร็วพนักงานเข้าแถวเร็ว เข้าแถวให้เรียบร้อยสวยงามเลยเร็ว เครื่องไหว้ก็มีเป็ดไก่กล้วยผลไม้ส้มนะครับ สับปะรดหลายอย่างนะครับ นี่ก็ พร้อมหน้าพร้อมตากันหลายคนนะครับ ได้เวลาละ ใครมาก็ได้ไหว้นะครับวันนี้ ลมมันแรงครับลมมันแรง
ไม่ออกอ่ะ
เริ่มพิธีนะครับตอนนี้ ได้เวลากันแล้ว กาเทเหล้าไหว้เจ้าที่เจ้าทานนะครับ บรรยากาศลมก็แรง ธูปเทียนก็เลยจุดยากหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ บรรยากาศ เช้าๆอากาศกำลังดีไม่มีแดด
สายผมน้อย สายผมน้อยเนี่ย
ลมมันแรงครับลมมันแรง
เป่าที่มันติด
จุดยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปไหว้กัน จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ
ขี่รถไปแล้ว จากยังพี่เตียว พี่เตียว พาลูกน้องมาด้วย
นี่ยืนข้างล่าง
โชคชัยหน่อย ไม่เรียก นี่นะครับบรรยากาศ ทั้งตัวถัง หัวหน้าอูนี่พาวันนี้ หัวหน้าโสพลนะครับ พาพนักงานน้องๆแล้วก็ช่างยางตัวถัง มาไหว้นะครับวันนี้ วันดีครับวันดี เอ้ยเดี๋ยวคู่กับจิ้มตาหรอก <laughs> ไปบังปังกันนะครับ เดี๋ยวเลขให้ลุ้นดูอีกทีครับเลข <laughs> เลขก็ลุ้นดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจัดให้นะครับ3ตัวตรงๆมาแล้วครับวันนี้ <laughs> รอเวลา ให้ธูปไหม้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยนั่นกัน นี่ก็บรรยากาศรอบๆอู่นะครับไปถ่ายรูปให้ดู อู่สะอาดสะอ้านนะครับสะอาดตาดีนะครับ
ว่าไงได้แบบ
นี่ครับ ก็ คงไหว้หมดกันแล้วทุกคนเลยมั้งครับนี่ ก็ เดี๋ยวธูปเดี๋ยวค่อยดูทีนะครับ